สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
คนวัด
จัดคน
เต็ม
วันนี้ดีใจมากเลยนะคะว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเอกาแล้ว วันนี้ต้อนรับพิธีกรใหม่ล่าสุดของเรานะคะ พี่จักรค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มต้นที่กรณีของที่ดินภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
อืม
ซึ่งทางสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
โอเค
โดยพระอาจารย์สนิทวงศ์วุฒิวังโสก็ได้แถลงการแล้วเรียบร้อยว่า
อืม
กรณีที่ดินภูเรือจังหวัดเลย วัดพระธรรมกายปฏิเสธข้อกล่าวหาบุกรุกที่ป่าสงวน
อืม
ซึ่งขอยืนยันค่ะว่าที่นี่อยู่นอกเขตป่าสงวน
อืมที่ดินของวัดเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่129ไร่
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็มีโฉนดถูกต้องแต่ประเด็นมันมีอีก52ไร่เป็นของบุคคลธรรมดา
อ่าฮะ อ้าว อ๋อแล้วทำไมมันถึงเอาสองที่นี้มารวมกันได้
เออนั่นสิ
สงสัย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเพราะว่ามันแนวรั้วเดียวกันค่ะคุณก็คือมีแนวรั้วเดียวกันมันก็เลยแบบมาตีรวน
อ๋อ
ชวนมั่วกันไปด้วยหมดเลย
เลยเหมารวมทั้งหมดเลย
ถูกต้องดังนั้นเนี่ยก็คือขอ
อืม
confirm นะคะว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันไกลจากป่าสงวนมาก
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ชัดใช่ไหมคะไกลมาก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 เดียวมันไกลจริงๆถ้าดูในตามเอกสารที่เราประกอบอยู่ด้วยในภาพตอนนี้นะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่เขตของป่าสงวนแน่นอนแต่ว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเนื่องจากไม่ใช่ที่ของวัดใช่ไหมคะซึ่งที่ที่มีปัญหาตรงนี้มันคือ52ไร่ที่เป็นชื่อของคนอื่นในเมื่อถ้าอยากถามหาข้อแท้จริงข้อความชัดเจนอะแทนที่จะไปถามเจ้าของที่ดิน
มา อืม อืม ใช่ ใช่ อืม อืม
หรือกรมที่ดินแต่ไปถามใครรู้ไหมคะกรมป่าไม้
กรมป่าไม้อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วและยังไม่พอนะคะเรากลับมาที่เรื่องของที่ดินตรงนี้ก่อนว่าเอ๊ะมันมาเป็นไปยังไงหลวงพ่อได้รับถวายยังไงอะคะที่ดินตรงนี้คือเอาง่ายๆก็เป็นสาธุชนเนาะผู้มีจิตศรัทธาอ่ะมาถวายทั่วไปแต่ถามหลวงพ่อท่านเป็นพระท่านก็ครอบครองที่ดินไม่ได้ท่านต้องมอบให้ใคร
อืม ใช่ ก็มาถวายทั่วไป วัดกลับคืนถูกต้อง
วัดพระธรรมกายใช่ให้วัดไปจัดการใช่ไหมถ้าถามวัดเอาไปทำอะไร
อืม ก็ไปสร้างศาสนสถาน
ถูกต้องไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมซึ่งที่ภูเรือตอนนี้ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นสถานปฏิบัติธรรมอยู่ให้คนไปถือศีลแปดกันนู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหาว่าพระออกเอกสารสิทธิ์ไม่ถูกต้อง
อืม ใช่ ใช่ อืม อืม อืมพระออกได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ของพระนะคะในการออกเอกสารสิทธิ์ออกโฉนดออกเอกสารที่ดินต่างๆควรเป็นหน้าที่ของใครคะ
อืม ก็ต้องเป็นหน่วยงานรัฐไง
ถูกต้องก็ต้องเป็นหน่วยงานรัฐต่างๆแต่ตอนนี้นะคะอันนี้เด็กๆคะวันนี้พี่ดามีคำนึงมาเสนอค่ะชื่อคำว่ากรมที่ดินนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทายกันไหมพี่จักรว่าหน้าที่ของกรมที่ดินเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะ
อืม อ่าฮะ อ้าวปลูกต้นไม้
ปลูกป่าชายเลนเอ๊หรือว่าปลูกกล้วยไม้เฮ้ย
อืม ขนาดนั้นเลย
ตลกและไม่ใช่ค่ะคุณ
อืม
หน้าที่ของกรมที่ดินเนี่ยเขาก็ต้องออกเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวกับที่ดิน แต่พอมาอย่างนี้เนี่ยจะมาหาว่าพระออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ
อืม อืมไม่ได้แน่นอน
ก็คือดังนั้นขอชี้ชัดว่าไม่ได้บุกรุกป่าสงวน เพราะว่ามันมีในเรื่องของเอกสารโฉนดเลขที่ 726 นส
อืม
3ก
ถูกต้อง
ซึ่งในเอกสารตรงนี้ก็ชี้ชัดอยู่แล้วนะคะว่าเฮ้ย
อืม
ถ้าเป็นบุกรุกป่าสงวนมันจะออกเอกสารตรงนี้มาได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกต้องเฮ้ยเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะมันเหมือนกับสมมติวันนี้คุณต้องการถามหาความจริงคุณไปถามใครที่ไม่รู้มันจะไปรู้ไหมมันเหมือนพี่จักคันหัวแต่ไปเกาหลังมันจะหายคันหัวไหม
ไม่ขายอยู่แล้ว
ไม่พอนะนี่เคสนี้ไม่ใช่เขาแค่ไปเกาหลังนะนู่นจ้าไปอยู่หน้าบ้านตัดหญ้าเฉยเลยลืมอาการเกาหัวไปแล้วเหรอ
อืม อืม
งงตักกะคิดอะไรเฮ้ยไปมาหาว่าเป็นบุกรุกป่าสงวนไม่ใช่ที่ดินของเราจับแพ้จนแปะมั่วๆเสร็จปุ๊บตู้มหมายจับกับคุณ
ถูกต้อง อืมขนาดนั้นเลย
โอ้โห โอ้อัศจรรย์ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนะ
ออกมาเป็น ออกมาเป็นหมายจับได้ไงเนี่ย
อ๋อมันมั่วมากเลยที่ตอนนี้เนี่ยการกระทำต่างๆของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีธงอะไรหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ต้องการจะจับพระสึกให้ได้หรือเปล่าเพราะรู้สึกหลายๆอย่างเนี่ยคือไม่จำเป็นจะต้องจับพระไม่ต้องคือไม่ต้องมันหมายจับก็ได้แค่เป็นหมายเรียกไปคุยดีๆก็ได้แต่นี่ไอ้อะหมายจับให้ได้เลย
อืม อืม อืม
แล้วจริงๆมันทำให้ย้อนคิดอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเรื่องของตายายเก็บเห็ดหุยคดีนี้ดังมากเลยตายาย
ตายายเก็บเห็ดใช่ ตายายไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แก่ๆไปเก็บอะไร
ไปเก็บเห็ด
อยู่ใน
ป่า
ป่าที่แบบหาว่าเป็นป่าสงวน
อ่าฮะ
แล้วก็โอ้โหยัดเยียดข้อหาใส่ร้ายป้ายสีแล้วยายก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าศาล
อืม
แต่ขอโทษนะคะวัดพระธรรมกายไม่ใช่ตายายเก็บเห็ดนะคะคุณจะมาทำเหตุการณ์แบบนี้แบบไร้ขื่อไร้แปรไม่ได้นะคะ
อืม อืมหืม
และอยากฝากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะต้องยังมีอีกหลายคดีที่ต้องการความชัดเจนยกตัวอย่างนะคะโอ้โหตอนนี้สายกราบต้องมาเลยค่ะพี่คะ
อืม สายกราบ
พี่น็อตกราบรถกูนะกราบ
อ่ากราบ
เฮ้ย
<laughs>
คดีนี้ก็ต้องการความชัดเจนว่าพี่คนที่โดนชดหน้านั้นนะได้ทำดั้งใหม่หรือยังเฮ้ยไม่ใช่ก็คือต้องการว่ารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเขาผิดจริงอะไรยังไงต้องการตัดสินไปตามความแท้จริงสังคมก็ยังสงสัยและลังเลอยู่นะคะ
อืม อืม อืม
ถ้าจะสงสัยไปสงสัยคดีอะไรที่มันร้ายแรงและมีมูลเหตุดีกว่าไหมคะ
อืมดูแล้วนี่งานเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ก็ฝากให้สังคมพวกเราทั้งคนนะคะทั้งสองคนก็ฝากให้สังคมได้คิดนะคะว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
ครับผม อืม
แล้วกำลังหาเรื่องกับพระที่ชราและอาพาธซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกินไปหรือเปล่าก็ฝากให้ได้ข้อคิดนะคะและสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกหลายๆเทปเลยเดี๋ยวฝากติดตามกันในรายการ
อืม อืม ใช่ครับ คนวัด
จัดเต็ม เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ